ไม่ได้จ้า
ไม่ได้ค่ะ
ช่วยปลาเลย
เออ เลย สวยไหมคะ โอ้ สวยไหม สวยไหม
สวย
สลามทุกคน วันนี้เราจะพาเด็กๆไปหาเขานะคะ
ไปไหนคะ
ไปเบตง
เย้
วันหยุดแล้วเราไม่หยุดนะคะ เราไปเที่ยวเบตงกัน
เบตงมีอะไรบ้างอะกะกะ
เบตงมีภูเขา ก็มีไม้
มีอะไรนะ
ก็มีน้ำตก
ที่เขาชอบไปดู
นี่ไง
ทะเลหมอก
สวยมาก นี่ค่ะภูเขาใกล้เลยนะคะ น้ำตกนะมี
ไหน
นั่น
Tiga tu ni.
Lima. Tu. Besar. Ini warna ni.
เอานึกว่านอนแล้ว วันนี้อากาศดีมากเลย ที่บานังสตานะคะ ไงเราถึงแล้ว
โอ้
ทำไมต้องเป็นลายนิ้วมือด้วยอะไอ้
หมาแมวเข้าไม่ได้
โอ้ สวย ถ่ายรูปสวยอ่ะ โอ้ นี่ไง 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 มุมนี้เขาถ่ายรูปกัน นี่ไง นี่ไง เขารูปไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน
ก็เคยถ่ายรูปก็ได้มี ต้องกะว่าก็เคย
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้จ้า
ไม่ได้ค่ะ
ช่วยปลาเลย
เออ สวยมากเลย
สวยมากเลย
นี่ไง คาเฟ่ศิลา รีสอร์ทมาอยู่ตรงนี้ ไปจอดรถข้างล่างบี ข้างล่างนี่
รถจริง
อ่าฮะ เอาละคะ อ่ะ ไป ไม่เอาแว่นเนาะ ลืมเอาแว่น ไปไหนนี่ ซื้ออะไร ซื้ออะไร เอาไม่ก่อน ซื้ออะไรคะ ซื้ออะไรคะ ไปซื้อสไลเดอร์ กะกะน้องบอกว่าซื้อสไลเดอร์ มีที่ชาร์จด้วยนะ แต่เราไม่ใช้ แต่เราไม่ใช่อันนั้น ไปก็มีไอติมด้วย มานั่งกินไอติมไหมอ่ะ
ไอติม ไอติมจ้ะ
ดูก่อน ดู อุ๊ย สวยจังเลย ถ่ายรูปตรงนี้สวยกะกะนี่ ร้อนเหรอ
สวยจังเลย
โอ้ ใช่ ใช่
253 บาท เป็นเทคเอาเวย์หมดเลย
ค่ะ โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวก็แนะนำก่อน ที่นี่มันคือที่ไหนนะ
ไม่รู้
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 นี่คือศิลา ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อน ไปไหนด้านล่าง ว้าย ที่นี่สวยมากเลย สวยมากเลยอ่ะ โอ้ สวยไหมคะ ถ่ายรูปสวยอ่ะ ลา มีน้ำด้วย นู่นไง อยู่ข้างล่าง ย่อ ไหนคะ ไหนคะ อ๋อ จะไปทางใช่ไหมคะ
ไปจ้ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเอากาแฟก่อนนะ
จ้ะ
นี่ไง มาทางนี้ไหมอ่ะ มาวิวอื่นต่อ เข้าห้องน้ำคะ มาเล่นฉี่ไหม ฉี่ไหม ลาลา กาก้าจะไปห้องน้ำ กาก้าจะไปห้องน้ำ Jatuh, gapo pun ni ya? Pun ni ya? ไป ไป เอา ลงมา ไปรีวิวห้องน้ำ ห้องน้ำ เดี๋ยวนะ ทางนี้นะ กาก้าเดี๋ยวบอกว่าจะเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวแหละ เดี๋ยวแหละ เราเอากาแฟอุมมีก่อนแหละ ทางนั้นผู้ชายค่ะลูก มาทางนี้ ระวัง ระวังตก จริงเหรอ ว้าย ดูใครนี่ มาทางนี้ค่ะลูกนี่ จ้า ทางนี้ค่ะ โอ้ ห้องน้ำโย ดูแต่วิว โอ้ สวย นี่ไง อะไรนะ ห้องน้ำใช่ไหม มีคนใช่ไหม เขาจะฉี่ ก็ฉี่นะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนแล้วนะ เอาไป มาทางนี้ เดี๋ยวเขามาอีก ก็เดินมาเลย โอ้ ได้ Kita มารอตรงนี้ก่อน ไปนั่งรอก่อน Kita ไปนั่งรอก่อนลูก ทางนี้ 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 อ้าว ไปน้ำตก ไปเดินเล่นแถวนั้นก่อน ไป ไป Ya. ทางนี้ก็ได้ลูก ไอ้สอเฉพาะเมนูนี้เท่านั้น อ่ะ ไป นี่ ไปเลย
ได้ไหม
ไปได้ ไปได้ ไปเล่นไม่ได้
ไปไม่ได้อะ
ไป เดี๋ยวค่อยเล่นที่อื่น กว้างมากเลยนะคาเฟ่อยู่อะ
ใช่ใช่ ใช่ไหมอะ
ไป ไป วิ่ง Adik-adik ตรงนี้ค่ะลูก ลูก ลูก มีที่ชาร์จด้วย เร็ว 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 ทางนี้ลูก เอาไปไหนเนี่ย รีวิวคาเฟ่แบบว่าสไตล์ดารา
Pada madusa, pada mandena, pada โรงเรียน เราก็ไปได้ไหม
มอไซค์ น้ำแห้งกะกะโน
เราไปดูน้ำนะคะ สวยมาก สูงมาก จึงจะเล่นน้ำ
ว้าย tengok monkey มาเที่ยวด้วยเหรอ มาน่ากลัวเหรอ
Money, money, yeah, yeah, Manu dena, Habibah.
คนไปเนาะ น้ำตก อ่ะ จะไปไหนคะ มานันบอกหน่อย
น้ำตก
น้ำตกอะไร
น้ำ
ละอองรุ้งค่ะ
ละอองรุ้ง
ถ้าฝนตกจะต้องกลับแล้วนะ มีตากดน้ำ ป่าน่ากลัวนะคะ ถ้าฝนตกนี่จะต้องกลับแล้วนะ โอเคไหม โอ้ ไม่ก้น
ลึกไหมอ่ะแม่ ลึกไหมอ่ะ
ไม่รู้แหละ
โอ้ สูงมากแม่ ทำไมสูงอ่ะแม่ สูงมาก จะไปกราบมีทำไม
ฮะ เออ ใช่ เราไม่ เราเดินไปได้ไง
ฮะ
เราเดินไปแบบ เราเดินไปชมวิวแบบเนี้ย มันจะมีบันไดด้วยนะ ลง
ไป
ลงไป โอ้ย ไป เดี๋ยวมีห้องน้ำด้วยค่ะ ห้องน้ำก็มี ไปเร็วๆ เร็ว ฝนจะตก อุ้ย ต้องขึ้นข้างบนอ่ะกะ
ไม่ต้องขึ้นด้วย
ไม่ น้ำตกมันอยู่ข้างบนไหมอ่ะ ระวัง ระวังลื่น อุ้ย ตรงนี้สวยเนาะ
ว้าว
ย่อมา ไม่ต้องรีบลูก ไม่ต้องรีบ ข้างบนนี่ไกลอยู่ไหมเนาะ
ฮะ
ไกลอยู่ไหม
ไกลครับ
ไกลใช่ไหม
เขาเล่นได้เหรอแม่ข้างบน ไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวมีน้ำด้วยตรงนี้ ลง ลง ทางนี้
ไปแล้วเหรอ
ไม่ จะไปทางนี้ มีที่
ไป
ไปต่อ
เรามาแล้ว
สวยมาก แล้วก็จะไปต่อนะคะ ชั้น 2 ก็จะดีๆ นะคะตรงนี้ ไปชั้นสองต่อ ไป เราไปเดียวกัน
โอ้โห เขากระโดดสูงมากเลยอ่ะ เหมือนช่วยช้างเลยอ่ะ
เนี่ย
ก็ฝนตกไงเมื่อกี้ ระวังลื่นนะคะ ค่อยๆ เดิน
ระวังนะ ระวังนะ
ระวังแล้ว ระวังหู ว้าว โอ้โห กระโดดสูงมากเลยอ่ะ อาเบะเขากระโดดจากตรงนี้แหละ ขึ้น ระวังด้วยนะคะ นี่ไง ตรงนี้นะ
ได้ค่ะ
นี่ไง สวยไหม ว้าว ว้าว สวยมากเลยอ่ะ ว้าว
ได้ไหม
เล่นไม่ได้ตรงนี้ ต้องไปเล่นทางนู้น ที่โน่น ว้าว อัลฮัมดุลิลละห์ สวยไหม
สวย
สวยไหมคะ โอ้ สวยไหม
สวย
โอ้ happy happy
ธรรมชาติ
เออ
เย้
สวยไหม
สวย
คนนี้จะเล่นน้ำอย่างเดียว ยิ้มหน่อยแหละ นั่น ไม่ต้องว่ายค่ะ ไม่ต้องเล่นเลย
ไม่ต้องเล่น
ใช่ ไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่นเลย ไม่ต้องเล่นแล้ว เล่นแล้ว ไม่ต้องเล่นแล้ว เดี๋ยวนะ
Mana dengan Om Papi panggil tu.
Subscribe to my channel.
ค่อยว่ากันนะ เรื่องเซเว่นน่ะ
Mana?
นู่นจุด 32 jalan ในทะเลหมอก
Ada makan lagi.
Let's go.
เด็กไม่เคยอยู่บนเขา ตื่น <laughs> มีด้วยเช่นลงไปวิ่ง
ที่นี่รีสอร์ทแบอานะคะ วิวสวยมาก บำบัดคนเป็นแม่แล้วก็คนทำงานประจำอย่างเราดีมากเลย
ว้าว วิวสวยมากเลย มานั่น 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 หันมาทางนี้
ทีนี้ขอจบก่อนนะคะ ดู EP 2 ว่าเราจะไปไหนกัน โปรดติดตามเราด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน